เรียนเชิญท่านกมลสุขสมบัติอภิปรายครับเชิญครับ
ก็เรียนท่านประธานที่เคารพ กมลสุขสมบัติ วุฒิสมาชิกจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ผมอยู่ภาคกลางก็ในอดีตเราก็ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับภาคกลางหลายๆจังหวัด นะครับปัญหาชาวนาเองก็ ทุกปีนะครับนอกจากบางปีตลาดโลกต้องการราคาข้าวเราก็ สูงขึ้นก็พอบรรเทาไปได้นะครับชาวนาเองก็ กระดูกสันหลังก็ยากจนลงยากจนลนมีแต่หนี้สินอย่างนี้นะครับผมอยากจะเสนอไปถึงผ่านท่านประธานไปถึงรัฐบาลคือผมอยากให้มองภาพองค์รวมผมมีโอกาสไปเวียดนามไปดูนาข้าวนะครับคือถ้าเราพูดกันไปพูดกันมามันก็ไม่จบแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้ปีหน้าถ้าโอเค ผลผลิตมันล้นหรือว่าเราหาตลาดไม่ได้มันก็เหมือนเดิมราคาก็ตกต่ำหรือคุณภาพข้าวเราสู้ไม่ไหวนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างในอาเซียนเราเดี๋ยวนี้เวียดนามนะครับเฉพาะข้าวหอมเนี่ย ก็ ผลผลิตมากกว่าเราคุณภาพดีกว่าแล้วก็ทนต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ของเราปลูกอาจจะใช้4 เดือนของเขา2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนมันนั้นก็ปลูกได้หลายครั้งแล้วก็ผลผลิตต่อไร่นะครับมากกว่าเรานะเท่าตัวกว่าอย่างนี้เป็นต้นแต่พื้นฐานของเขาคือสมัยก่อนเนี่ยเราเวียดนามเนี่ย ขอให้เราส่งข้าวเพื่อบริโภคนะครับคือเขาไม่พอภายในประเทศนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาแซงส่งออกอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าเขาบูรณาการองค์รวมในการ ผลิตข้าวนะครับคือเขาดูแลตั้งแต่ดินนะครับพัฒนาดิน แหล่งน้ำเพราะเวียดนามเนี่ย ฉายาเขาคือเมืองแม่น้ำร้อยสายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าถึงทุกที่นะครับระบบชลประทานนะครับและเขาดูแลเรื่องเมล็ดพันธุ์พัฒนาเมล็ดพันธุ์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมล็ดพันธุ์เขาถึงแข็งแกร่งและก็มีคุณภาพอย่างที่กำลังมีปัญหาอยู่ ชาวนาไทยในภาคอีสานหรืออีสานตอนบนอยากจะ ซื้อ เมล็ดพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะข้าวหอมของเวียดนามเนี่ยเอามาปลูก แต่ทางเราก็กลัวว่าโอเคข้าวหอมมะลิเรานะครับ จะเสีย ชื่อเสียงหรือความ นำในการ ผลผลิตนะครับเพราะในอดีตเนี่ยข้าวหอมมะลิเรานี่อันดับหนึ่งนะครับ ทุกปีสมัยก่อนเรายังมีการประกวดที่ เมืองบาเกียวประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมันก็แข่ง หอมมะลิอันดับหนึ่งหลายๆปีแล้วก็ตอนหลังก็มีข้าวของกัมพูชานะครับข้าวดอกมะลิมาชนะเราบ้างแล้วตอนหลังมันก็มีคู่แข่งอย่างเวียดนามขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือในส่วนของข้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาดูเมล็ดพันธุ์พัฒนาเมล็ดพันธุ์รวมถึงปุ๋ยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาแบ่งครับ เขาสามารถประมาณการว่าโอเคผลผลิตต่อปีจะได้เท่าไหร่เอาไว้บริโภคในประเทศเท่าไหร่และที่เหลือส่งออกหัวใจมันอยู่ที่การตลาดครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องหาตลาดใหม่ๆนะครับเพราะทุกคนก็ ผลิตข้าวแข่งกันนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราจะเจอทุกปีอ่ะถ้าเราไม่คิดแบบองค์รวม ก็มามองปีต่อปีก็มีปัญหาตลอดชาวนาก็ยากจนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเสนอให้รัฐบาลก็คือทำ เป็นองค์รวมเลยพัฒนาจริงจังสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ประเทศของเราพัฒนาแล้วก็ชาวนาก็จะพ้นจากความยากจนก็สั้นๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านกมลครับ